ตอบคำถามพี่ที่ถามเข้ามานะครับ ว่าใช้ Google Map กับตัวหน้าจอยังไงนะครับอ่ะผมเอาโทรศัพท์น้องมานะครับ เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ไว้นะครับผม เข้าที่การตั้งค่าแล้วก็เปิดบลูทูธแบบนี้นะครับอ่ะมาที่หน้าจอ Sync นะครับ เรากดไปที่รายการโทรศัพท์นะครับ อ่าแล้วกดเพิ่มอุปกรณ์ครับ
ค้นหายนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณ และเลือกเมื่อพบ
ทีนี้นะครับ ให้พี่ๆเลือกกดที่อนุญาตให้ Sync ค้นหาข้อมูลอุปกรณ์บลูทูธนะครับ เขาก็จะค้นหาตัวบลูทูธของตัวโทรศัพท์เรานะครับ
โปรดเลือกหนึ่งในอุปกรณ์ที่
อ่ะ มันขึ้นมาสองอันนะครับแต่ของน้องผมเนี่ยเป็นอันล่างนะ
ซิงค์พบ
กดเชื่อมของน้องผมนะครับ
โปรดยืนยันการจับคู่บนอุปกรณ์ของคุณ
ทีนี้มันจะให้จับคู่นะครับ ที่โทรศัพท์นะ กดจับคู่ครับ อันนี้ผมกดไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่ามันจะเอารายชื่อขึ้นไปบนหน้าจอนะครับ ทีนี้มันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของคุณโปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของ
จับคู่สำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาที่หน้าสามเนี่ยก็จะเป็นระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ จะพยายามโทรหาบริการฉุกเฉิน โดยที่ใช้โทรศัพท์จับคู่เชื่อมต่อของคุณ นะครับ ในเหตุการณ์ที่รถของคุณประสบอุบัติเหตุรุนแรงนะครับ ระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานนะครับ หรือว่าแอร์แบ็กแตกนะครับ ให้พี่ๆนะครับ กดเปิดระบบนี้ไว้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ แต่เงื่อนไขแล้วต้องมีเงินในโทรศัพท์นะครับ เขาจะโทรไปที่ ศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้เรา เพื่อให้คนที่ศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ มารับเราได้ทันท่วงทีนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถตอบโต้ได้นะครับ ไอตัวรถนะครับ มันจะแจ้งพิกัดรถยนต์เราเนี่ยไปที่ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับ ก็เป็นข้อดีของรถยนต์ Ford เลยนะครับ มีบริการนี้นะครับ ปกติมีแต่ พวกรถขาสูงๆนะครับ แต่ว่า Ford เราให้ใช้งานแบบนี้ให้เลยนะครับผมอ่ะทีนี้เปิดใช้งาน Apple CarPlay นะครับ กดเปิดเลยนะครับ ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับ กดนะครับ สั่งงานจากตัวจอโทรศัพท์ก็ได้นะครับ หรือว่าสั่งงานจากตัวหน้าจอ Sync เราก็ได้นะครับ ก็สามารถนำทางได้เลยอ่ะผมลองกดให้ดูนะครับ สมมติกดที่ตัวหน้าจอเนาะกดค้นหานะครับ ผมแล้วก็กดแป้นพิมพ์นะครับ สมมติว่าผมจะไปฟิวเจอร์รังสิตนะครับ อ่ะไปฟิวเจอร์รังสิต ทีนี้ก็กดเริ่มต้น ไปได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะ sync ตัวหน้าจอเราแบบนี้ด้วยนะ ทีนี้มันมาที่หน้านี้นะครับ พี่ๆอยากไปฟัง YouTube นะครับ ก็ปัดขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็ไปที่แอป YouTube นะครับ แล้วเราก็ ไปฟังเพลงหรือ Entertainment นะครับของ YouTube ได้เลยนะครับ เท่านี้เองนะครับ คือการใช้งานของตัว Google Map นะครับ ไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับผมเห็นไหมเอ่ย เพราะว่าของเราเป็นตัวแบบเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ สามารถทำได้ทั้ง Apple และ Android เลยนะครับ อ่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ